ที่แท้ ความสุขนั่นแหละ คือความทุกข์แท้ๆที่ซ่อนตัวอย่างแนบเนียน เป็นสิริมหามายา ลวงให้เรายึด ลวงให้เราหลง มนุษย์ไล่ตามความสุขไม่รู้จบ แต่ไม่เคยเห็นว่า ความสุขที่ได้มาเพียงชั่วครู่ ก็กลายเป็นเชื้อแห่งความทุกข์ที่ตามมาไม่รู้จบ เมื่อสุขหมด เราก็ทุกข์ เมื่อได้ เรากลัวเสีย เมื่อมี เรากลัวขาด ความสุขจึงไม่ใช่ของจริง หากเป็นเพียงเงาหลอกอันแสนงดงาม หากผู้ใดเห็นแจ้งในมายานี้ ปล่อยวางจากความอยากได้สุข จิตผู้นั้นจึงค่อยเข้าใกล้ความสงบอันแท้จริง ที่ไม่หลอกลวง ไม่หวั่นไหว และพ้นไปจากทุกข์ทั้งปวง คำสอนพ่อครูสมณะโพธิรักษ์